บ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้มาเข้าภาคพยากรณ์ ดาวมฤตยูนะครับ เรา มีลักษณะของเป็นเลขศูนย์ดาวมฤตยูย้ายถอยหลังกันนะครับ ดาวมฤตยูจะมีการย้ายถอยหลังกันตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2565 นะครับ จนถึง 8 มีนาคม 2516 ก็ประมาณ 3 เดือน การเสนอคลิปในวันนี้นะครับ เราต้องการจะเสนอในมุมต่างกัน ทายเพศภัยทายมฤตยูครับใครๆก็รู้ชื่อเสียง ของดาวมฤตยูดีว่าเพศภัย เพศภัยนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับวันนี้เรามาเสนอมุมต่าง เสนอข้อดี ของดาวมฤตยูและข้อเสียด้วยเช่นกันแต่ข้อดีที่เราจะเสนอนั้นในช่วงเวลานี้ ของแต่ละราศีนั้น มีอะไรดีบ้าง จังหวะอะไรดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต จังหวะอะไรที่ดีที่เราควรจะรีบฉกฉวย จังหวะนี้จะมีไอเดียแบบนี้บรรเจิดเรารีบทำมันเรารีบลุยไปกับมัน เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเกี่ยวกับเรื่องของ ความสร้างสรรค์ก็เกิดขึ้นได้ ครับเราก็เลยเสนอมุมนี้ให้ท่านผู้ชมเอาไปลองพิจารณา มีโอกาสดีๆในชีวิตแบบนี้รีบฉกฉวยมันมีโอกาสดีๆแบบนี้รีบทำมันเข้า ช่วงเวลา3 เดือนนี้ไม่ใช่มันต้องกลัวอย่างเดียวเราทำให้มันเกิดประโยชน์ได้ ส่วนเมื่อกี้ที่บอกไปข้อเสียเราก็จะบอกเช่นกันครับข้อควรระวัง ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง การพยากรณ์นี้ก็เป็นการพยากรณ์เฉพาะดาวลอยอย่างเดียวนะครับไม่มีมุมกระทบจากดาวอื่นเข้ามา ส่วนการพยากรณ์นั้นแล้วก็ใช้ ราศีใช้ ธาตุแล้วก็เรือนครับเป็นตัวแปรที่มันออกมาในการพยากรณ์นะครับ ครับก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์และครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับที่จะสรรสร้างคลิปดีๆออกมาครับ ครับมาที่การพยากรณ์ชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนนะครับอยู่ตำแหน่งนี้ ครับ ชาวราศีเมถุนนั้นดาวมฤตยูเข้า ภพนี้ เรือนธาตุไฟนะครับ บ่งบอกได้ทันทีถึงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ความคิดที่บรรเจิด เกี่ยวกับเรื่องอะไร ภพที่เท่าไหร่ วิ่งเข้ามาปุ๊บ11ครับ ลาภะ ครับประกอบกันเลยณจังหวะนี้ณจังหวะนี้นะครับของ ชาวราศีเมถุนนั้นมีเกณฑ์ที่จะ มีการรวมความคิดที่ดีๆพยายามคิดค้นวิธีการสร้างหารายได้ใหม่ๆขึ้นมา เราแก้ยังไงดีตอนนี้คู่แข่งเราแบบนี้ เรา ลดแลกแจกหรือแถมหรืออย่างไรดี มีโอกาสที่ดีนะครับที่จะ คิดค้นตัวนี้ขึ้นมาได้ ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกคนครับคิดเยอะๆ ทำการบ้านเยอะๆ โอกาสที่จะ เจอ solution เจอทางออกเจอทางแก้ปัญหาและสร้างรายได้นั้นมาแล้วจังหวะนี้ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์จะดีมากครับ ครับส่วนอันที่สองที่จะมาประกบกัน ก็คือ มฤตยูที่อยู่ในลาภผลตัวนี้ จะส่งให้ ลาภผลงานทุกอย่างที่เราทำนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลแบบฟลุกๆไม่คิดว่าจะได้ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้โปรเจกต์นี้ ว่าล่อแร่ล่อแร่อ้าวกลับมาจบ โปรเจกต์นี้ไม่น่าจะผ่านไม่น่าอนุมัติอ้าวได้ มี volume ใหญ่ๆเข้ามา ความฟลุกครับของมฤตยูตัวนี้ จะมีเกณฑ์ทำให้ เกิดโชคลาภได้ฉะนั้นข้อ1กับข้อ2ประกบกันเลยนะครับ คิดเยอะๆพยายามเยอะๆ ความฟลุกมีเกณฑ์ที่จะมาได้ ครับส่วนข้อดีข้อที่3ของชาวราศีเมถุนนะครับ อ่ะ เรามองภพนี้กันไปหมดแล้วมฤตยูเล็งอะไร เล็งมาตรงนี้ ภพที่เท่าไหร่1 2 3 4 5อ้าวความรัก ความรักต่างวัยเกิดขึ้นได้เลยทันที ต่างยังไงแต่มันต่างแบบมฤตยู ไอสิ่งที่ไม่น่าไม่คิดไม่ฝันก็เกิดขึ้นได้ อาจจะห่างกันสัก20 ปี ก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาได้เช่นกัน คือความรักที่จะแบบ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นมาได้ก็เกิด อะไรที่มันเหลือเชื่อเหลือเชื่อเกิดได้ทันทีครับนี่คือความสามารถของมฤตยูนะครับ ก็มี3ข้อนะครับที่บอกไปว่าเป็นจังหวะดีๆ ในการหาเงินพยายามเข้าซักเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ตัวนี้ข้อ1ข้อ2ที่บอกไปข้อ3ความรักถ้ามันจะมามันก็ต้องมาแบบแปลกๆก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ทำใครเดือดร้อนครับ ครับส่วนมุมร้ายๆนะครับของชาวราศีเมถุนที่ควรระวังนะครับ ก็เรื่องของ ตรงนี้เกษตรที่เป็น ดาวอังคาร ครับ30ถ้ามีการออกไปสังสรรค์เฮฮาก็ขอให้ระวังเรื่องของเมาและไม่ขับ30อุบัติเหตุ รถชนอุบัติเหตุ มีคมอุบัติเหตุรุนแรง ครับก็ เมาไม่ขับนะครับใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คงไม่เกิดครับ นอกจากมันจะซวยจริงๆ ครับ ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับรักษา ชีวิตรักษาสุขภาพกันดีๆครับ30มีสติ ใช้ชีวิต แบบนี้ไม่มีทางเกิดแน่ครับขอให้มีสตินะครับครับจบไปแล้วครับ คร่าวๆของชาวราศีเมถุนนะครับ ครับจบแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ทั้ง12ราศีนะครับผม ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่ได้บอกไปก็คือเรื่องของมฤตยูที่เข้าในดวงเมืองตรงกลางตรงนี้เลยครับลัคนาราศีเมษนะครับ เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่เมื่อก่อนมันย้ายออกไปตรงนี้แล้วทุกอย่างทำท่าว่าเหมือนจะหมดแล้วก็คือโรคโควิดนั่นเอง โรคโควิดนั้น กลับมาอีกแล้ว กลับมาในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ไงก็ตามฝาก รักษาสุขภาพกันนะครับใส่หน้ากาก ไปไหนมาไหนอยู่ในที่สาธารณะนะครับผม รักษาสุขภาพกันให้ดี ครับ และนี่ก็คือการพยากรณ์นะครับของทั้งหมดนะครับผมจุดประสงค์ในวันนี้นะครับเราพยายามจะชี้แง่มุมที่ดีและก็แง่มุมที่ร้ายนะครับ เพื่อเป็นการ ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผม ไม่ได้ดาวทุกดวงนะครับ เคลื่อนทีหนึ่งมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ร้ายนะครับไม่ต้องไปกลัวมันครับเราบอกทางแก้ปัญหาเราบอกวิธีการไปหมดแล้วนะครับ ครับก่อนจะจบคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ ดาวมฤตยู